สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่นนะครับผม อาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนมุมมองนิดหน่อยนะ เพื่อความสะดวกในการทำงานนั่นเองทำงานของใครวะทำงานของผมนี่แหละ วันนี้เราหยิบมีดมานะครับ เป็นมีด Cold Steel Micro Recon One นะครับ เอาราคาออกก่อน เพราะอะไรพี่ เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟัง เพราะถ้าคุณไปซื้อที่หน้าร้านเราก็จะขายให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับ แต่ถ้าซื้อในออนไลน์ราคาก็จะเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ไม่รวมจัดส่งนะครับ เพราะอะไรอ่ะ เพราะต้นทุนค่าเช่ามันไม่เหมือนกันฮะ ตอนนี้ผมพยายามแบ่งร้านออนไลน์ออฟไลน์ไว้นะครับ ส่วนลูกค้าที่จะไปซื้อหน้าร้านที่เป็นออฟไลน์ สะดวกไปก็ยินดีครับ แต่ถ้าไม่สะดวกจังเลยหรือพี่อยากจะไปซื้อด้วยตัวเองที่หน้าร้านโทรมาบอกผมก่อนครับ ผมจะขายให้ในราคาออนไลน์เลย ผมจะไม่คิดราคาหน้าร้านครับ เพราะหน้าร้านผมก็กำลังจะถูกย่อยสลายมันลง ก็พยายามปรับมาให้เป็น ออนไลน์ให้มากขึ้นนะครับ ลูกค้าก็จะได้ซื้อของในราคาที่ต่ำลง เพราะว่าผมสามารถขายสินค้าในราคาที่ถูกลงได้นั่นเองนะครับ งดดราม่าทุกประเภทนะ งดดราม่าทุกประเภท เพราะสิ่งที่ผมทำอาจจะถูกใจใครบางคน แล้วก็อาจจะไม่ถูกใจคนบางส่วนเท่านั้นเองครับ เราทำอะไรถูกใจใครทั้งโลกไม่ได้ฮะ จริง บางทีเรายังไม่ชอบตัวเราเองเลยในบางอย่าง เพราะฉะนั้นคุณจะไปหวังอะไรให้คนอื่นเขาจะเป็นอย่างที่คุณต้องการวะ มันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมากนะฮะ เหมือนผมเนี่ย ผมอยากผมอยากใฝ่ฝันมากเลย อยากมีไหวพริบที่ดี เป็นตลกตบมุกให้ได้อย่างเงี้ยมันมันเป็นไปไม่ได้ครับ ผมไม่มีไหวพริบขนาดนั้นอ่ะ ผมทำได้แค่นี้ เรามาดูกันดีกว่า เสียเวลาไม่เยอะละ Cold Steel Micro Recon Spear Point นะครับ รุ่นนี้วัสดุที่ใช้นะครับเป็น Stainless Steel สี่ศูนย์สามสี่ เอส เอส เทียบได้กับ เอ ยู เอส แปด เอ นั่นแหละ มันก็เปลี่ยนเหล็กเปลี่ยนอะไรหน่อยนะครับ ด้ามจับเป็น Grip X นะครับ พลาสติกชนิดหนึ่งขึ้นลาย อ่ะ เรามาดูเลยดีกว่าข้างใน รุ่นนี้มันเป็นคล้ายๆมีดพวงกุญแจ ถ้าเพื่อนๆชอบมีดทรงเล็กผมว่าตัวนี้มันใช่ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบมีดทรงใหญ่ๆนะครับ มันจะไม่ใช่แล้ว <laughs> อ่ะแถมแหวนมาอันหนึ่งนะครับ แหวนก็เป็นแหวนแหวนสแตนเลสนะครับ แม่เหล็กดูดติดไหม เอาแม่เหล็กมา test ดู อันนี้แบบ real time กันไปเลยนะฮะ อ่าแม่เหล็กดูดติด แต่ว่าดูดไม่แรงมากเท่าไหร่นะครับ เป็นสแตนเลส martensitic ตัวใบมีดก็เหมือนกันนะครับ ดูดติดนะมันเป็นสแตนเลสกลุ่มที่แม่เหล็กดูดได้ไม่มีปัญหา เป็นสแตนเลสแท้ สแตนเลสแท้เทียมไปดูคลิปก่อนๆนะ ผมโม้ให้ฟังไว้แล้ว ตัวนี้ เป็นใบสแตนเลสครับ รุ่นนี้มีทั้งใบดำก็มีนะ ตัวใบดำจะราคาแพงกว่านี้นิดนึง ตัวนี้เป็นใบสแตนเลสเล็กขนาดนี้เปิดได้ด้วยมือเดียว ระบบตรงนี้เป็น stud เนี่ยเป็น stud แล้วแม่งจับ เปิดง่ายด้วย นี่ผมไม่ใช่เซียนมีดนะเป็นมีดเล็กๆที่เปิดง่ายเวลาพับก็สองมือหน่อย เปิดสองมือก็ได้ไม่มีปัญหา ตัวใบดำจะแพงกว่านี้จึงหนึ่งตัวนี้เป็นตัวใบขาวนะครับ โมเดล Recon วัน ใบมีดอย่างนี้เขาเรียก spear point spear spear คือหอก ใบเหมือนใบหอกไหมฮะ ใบหอกอ่าใบหอกหรือใบไม้อ่ะมันจะเป็นมุมแหลมๆอย่างนี้ใบมันจะมีหลายแบบใบที่เป็นเป็นทันโตะก็มีใบที่เป็นหอกก็มี มีหลายมีหลายแบบครับติดตามดูเรื่อยๆนะแต่ว่าบางคนเขาสนใจในทรงใบมีดก็แล้วแต่นะฮะผมมีไม่ได้ครบทุกรุ่นมีวนหมุนเวียนวนเวียนมานะครับ มีมาขายไปขายไปเรื่อยๆหรือมีดที่ผมว่ามันดีคือ มีดที่ผมถ่ายคลิปที่แล้วนะครับเป็นมีดคล้ายๆมีด มีดเป็นมีดเหมือนดาบดาบเล็กอ่ะเออดาบเล็กๆก็สวยดี ขายไปขายไปเล่มแล้วเหลืออีกเล่มนึงเล่มที่เป็นทันโตะใครอยากได้ก็ ทักเข้ามาได้เลยนะครับนั่นเป็นรุ่นโมเดลที่ผมสั่งเข้ามาพิเศษคือสั่งมาแค่อย่างละรุ่นอย่างมาดูก่อนซิว่าหน้าตามันโดนใจปะวะ สนใจไปดูคลิปที่แล้วนะครับตอนนี้เหลือที่เป็นอเมริกันทันโตะ แล้วก็ไอไอไอรุ่นอื่นๆที่ตามมาหลังจากผมเฮ้ยดูแล้วชอบอะผมก็สั่งมาเรื่อยๆครับไม่มีปัญหาตอนนี้ก็คือเหลืออยู่แค่เล่มเดียวใครอยากได้ก็ทิ้งออเดอร์ไว้ไม่มีปัญหาครับ เป็นไงตัวเล็กนี่ผมยกลำไปลำมา สวยนะ แล้วก็จะมีตรงนี้เขาจะเอาไปห้อยกับพวงกุญแจนะครับก็เอาไปห้อยกับพวงกุญแจต่างๆที่คุณมีอ่ะ แล้วก็จะไปถูกยึดกันที่สนามบินคุณมักจะลืมนั่นเองแต่ทีนี้สนามบินมันมีไปรษณีย์เนาะ ก็พอส่งกลับได้ ช่วงนี้ใครเดินทางระวังนะฮะพื้นที่สีแดงสีอะไรไม่รู้มันวุ่นวายไปหมดแล้วตอนเนี้ย ก็เลยไปไหนไม่ได้เลยก็เลยติดหนึบอยู่กับวิดีโอนี่แหละเป็นมันทางงานทำ YouTube เล่นๆไปก็แล้วกันนะครับ เนี่ยมีดเล็กที่เปิดได้ง่ายๆไม่มีปัญหาถ้าคุณถนัดมือซ้ายคุณก็เปิดได้ครับแต่ผมถนัดมือขวา มือซ้ายลองดิ อ่า โอเคนะ แล้วก็ back lock นี่แม่งแข็งแรงมากมัน Cold Steel มันไม่ใช่มีดเปิดเร็วนะฮะที่มันระบบ back lock ส่วนใหญ่ Cold Steel จะเลือกใช้ back lock เพราะเขาเน้นเรื่องความแข็งแรง เป็นหลักเลย นี่คือจุดขายของเขานะครับแล้วสินค้าของ Cold Steel เนี่ยเขาทำราคาลงมาเยอะนะฮะในกลุ่มในกลุ่มมีดใหม่ๆอ่ะเขาทำราคาลงมาประมาณพันพันต้นไม่เกิน สองพัน ด้วยกำตัง สองพัน เลือกเลือก Cold Steel ได้เป็นสิบรุ่นเลยครับ แต่ถ้ารุ่นที่มันต่ำกว่าพันก็มีครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะ made in China เขาเริ่มมาทำ China เพิ่มขึ้นนะฮะคุณภาพแม่งก็ดีนะแต่โอเคล่ะตัวด้ามวัสดุอาจจะลดเกรดหน่อยใบมีดก็ใช้ แปด ซี อาร์ สิบสาม เอ็ม โอ วี นะครับแต่ว่า ยุคนี้มันยุคอุตสาหกรรมแล้วอะแล้ว Cold Steel มันไม่ใช่มีดสะสม มันไม่มี value อะไรหรอก Cold Steel อะ Cold Steel ที่จะมันมี value พวกสะสมจริงๆนะคือตระกูล made in Japan แต่เดี๋ยวนี้มีดมันมีให้เล่นเยอะครับของสะสมมันก็เลยน้อยลงไปในปริยายนั่นเองนะฮะก็เลยแนะนำว่าถ้าคุณจะซื้อมีดไปใช้สักเล่มหนึ่งเฮ้ยคุณอยากได้มีดดีหน่อยราคาไม่แพงพี่ made in อะไรก็ได้ผมไม่สนใจหรอกขอให้มันเป็นของแท้ แล้วมันก็ใช้งานได้ อันนั้นก็โอเคนะ คุณจะเอา บี เอ็ม ทั้งคัน Import มาจากเยอรมันมันก็มี หรือจะหา บี เอ็ม ที่ประกอบแถวๆนี้มันก็จะถูกกว่า บี เอ็ม เหมือนกันน่ะ โอเคป่ะ แล้วแต่ชอบด้ามจับนี่ก็หนึบมือมากนะฮะ ใครสนใจก็มาโดนได้ครับ ราคาอยู่ด้านล่าง สวัสดีครับผม